ค่ะ ชื่อนกค่ะ จากจังหวัดลำปางค่ะ ก็ปีที่แล้วเนาะก็ประมาณ เจ็ดแปด เดือนแล้วค่ะ แต่ว่าอ่าที่เห็นเนี่ยก็คือว่าอ่าค่อนข้างดีขึ้นเยอะ แต่แต่ว่าตอนที่ตัวเองใช้เนี่ยคือ สาม เดือนนะคะ หน้าก็ประมาณนี้แล้วนะคะ ก็ผลลัพธ์เกิดภายใน สาม เดือน หน้าไม่เข้ารูปหน้าเป็นเหลี่ยมอะไรเงี้ย พอเขามาชวนวันนั้นก็คือหน้าเขาดูเขาผิวเขาละเอียดขึ้น คือมันเปลี่ยนแปลงกระจ่างใสขึ้นนะคะอ่าฮะก็เลยเปิดใจอยากจะลองใช้เพราะว่าตัวเองมีปัญหาเรื่องสิวเยอะ
ตอนที่เป็นสิวเครียดไหมครับ
โอ้เครียดค่ะไม่กล้าออกไปไหนอะค่ะ ก็อยู่แต่ร้านนะคะพอดีทำร้านอินเทอร์เน็ตอยู่ที่จังหวัดลำปางนะคะ ก็นั่งเฝ้าร้านอย่างเดียวไม่กล้าไปไหนอะค่ะ
เวลาเราไปคุยธุระกับใครเนี่ยหรือเขามานั่งจ้องหน้าเราเรารู้สึกยังไงบ้างครับเมื่อในขณะที่มีสิว
ก็ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะ คือคุยกันแทนที่จะมองมองหน้าเราแต่มองเม็ดสิวที่มันอักเสบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็รู้สึกแบบไม่ค่อยอยากไปทานข้าวกับใครค่ะ รู้สึกกลัวเขาจะทานไม่ลง <laughs>
แล้วตอนนี้มั่นใจกับผลิตภัณฑ์มากน้อยขนาดไหนครับ
ก็มั่นใจมากมากถึงมากที่สุดเลยค่ะ เพราะว่าใครๆก็ทักว่าเฮ้ยใช่เราหรือเปล่าอะไรเงี้ยเหมือนเหมือนเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยอะค่ะ ทั้งรูปหน้าทั้งความยกกระชับผิวที่มันละเอียดเรียบเนียนขึ้นนะคะแล้วก็ริ้วรอยแผลเป็นด้านเนี้ยค่ะ ที่เห็นจากรูป before นะคะ คือตรงนี้เลยที่เป็นแผลนูนๆนะคะหายไปหมดเลย แต่คนเข้าใจว่าเอ๊ะไปเลเซอร์มาด้วยหรือเปล่า ไปหาหมอมาด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็ต้องขอบอกตามตรงเลยว่าเป็นคนที่ไม่เคยเข้าคลินิกใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ เมื่อก่อนก็ปล่อยเป็นอย่างนั้นละค่ะ แต่พอมาเจอ ลูมิเนส แล้วมันทำให้ดีขึ้นก็เลยใช้ต่อเนื่องมาทุกวันนี้ค่ะ เพียวๆ
ทายังไงครับวิธีการทา
อ่าก็ใช้ serum นะคะ ใช้ serum ปรับสภาพผิวประมาณ ห้าถึงสิบ วันแรกนะคะ ให้สิวที่มันอักเสบมันหายไปก่อน คือจะยังไม่บำรุงในช่วงแรกอะนะคะ ก็คือใช้ serum บำบัดทำให้เซลล์มันแข็งแรงทำให้ไอ้ที่อักเสบมันหายนะคะ พอใช้ serum เสร็จแล้วเนี่ยอาอาการอักเสบมันเริ่มหายไปเนี่ย เราก็เริ่มใช้ตัว Night Repair นะคะก่อนนอนหลังจากลง serum นะคะ แล้วก็ตอนเช้าก็ทากันแดดนะคะหลังจากลง serum คือ serum นี่จะใช้หลังล้างหน้าทุกครั้งเลยค่ะ เป็น basic เลย